นี่ นี่ นี่ไปทานโทษเลยนะพวกแกเป็นใครไม่ทราบเลยฮะไปถูกกระชากร่างดิฉันมาแบบนี้ได้ยังไงเพราะเจ้าอารู้นะเอาแกตายแน่ๆเลยแล้วดูที่แต่งตัวแต่งเข้าเลยนะว่าดูไม่ได้เลยสกุลชนชาติก็ไม่มีเลยนะ
อ๋อเธออยากจะรู้เหรอว่าฉันเป็นใครฉันจะบอกว่าฉันเป็นโจรฉันมีชื่อว่าดาวฉันเป็นโจรและที่ฉันพาเธอมาที่นี่เนี่ยเพราะว่าฉันต้องการที่จะปล้นเธอไงถ้าหากว่าเธอมีสิ่งของมีค่าก็เอาออกมาให้ฉันให้หมดฉันจะปล้นไปให้หมดเลยและฉันต้องการมากๆก็คือทรัพย์สินเงินทองเธอมีไหมทรัพย์สินเงินทอง
ก็ใช่นะสิ อ๋อมีสวดาว ก็จะ ก็ ฉันไปแล้ว
อ้าว จะรีบไปไหนแล้วเถียงกันก่อนสิกำลังมันเลย
พูดไม่ทันเลย
Come here.
โอ้ sorry I'm พูดไทยไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
ว่าสิ ผู้ชายไม่ค่อยชัดเหรอ
ใช่แล้ว
และพูดอังกฤษอ่ะ
ไม่ได้เลย นี่
จะพูดเพื่ออะไร
ฉันตลกด้วยเหรอฮะแกเป็นใครเนี่ยฮะ
อยากรู้เหรอว่าฉันเป็นใคร
ก็ใช่น่ะสิ
ฉันเป็นโจร ในนามของเสือดาว
เสือดาว
เสือดาว นี่ยาน้ำแก้ไอน้ำดำอุ้ย
ไม่ต้องพูด วันนี้กูเป็นโจรกูโหด ไม่ถึงบทไม่ต้องพูดมึงอะ เงียบ อย่าพูด
ตายแล้วนี่พวกแกเป็นโจรเหรอฮะนี่ จะมาทำอะไรฉันหรือเปล่าเนี่ยฮะ
ฉันไม่ได้จะทำอะไร ฉันเป็นโจร ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นโจร ฉันต้องการทรัพย์สินเงินทองสิ่งของมีค่า ทั้งเนื้อทั้งตัวเธอ มีอะไรที่มันมีค่ามีราคาบ้าง ถอดออกมาให้ฉันให้หมด
<laughs> นี่อภโจรพระรูปขี้เหร่นี่ ฉันจะบอกให้นะถ้าหากว่าฉันรู้ว่าแกเนี่ยจะฉุดกระชากฉันมาฉันก็เตรียมอะไรมาให้แล้วในเมื่อฉันไม่มีอะไรถ้าอย่างนั้นแกก็ปล่อยฉันไปได้แล้ว
หยุด จะรีบไปไหนแม่คนไม่สวย
ดูพูดจาหยาบคายมาก
<laughs> นี่ ถ้าหากว่า เธอไม่มีเงินทองให้ฉันปล้นเนี่ย
อืม
ถ้าอย่างนั้น ฉันก็คงจะต้อง ปล้นสวาทเธอ
ไอ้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 โจรบ้า รู้ไหมว่าจะเป็นใครฉันเนี่ยเป็นเจ้าอ๋อ อย่าพูดว่าแกจะมาปล้นอะไรฉันนะ
ฉันจะปล้นสวาทเธอ
ปล้นสวัสดิ์แกจะบ้าหรือยังไงนี่ฉันเป็นเจ้านะฉันไม่ใช่ช่างแกจะมาปล้นสวัสดิ์อะไรฮะ ฉันไม่ได้พกสวัสดิ์มานะ
หูดับไปแล้วมั้งแม่คุณ
มุกมุกซับซ้อน
ปล้นสวาทไม่ใช่ปล้นสว่าน
มุกซับซ้อนต้องคิดตามหน่อย
องค์หญิงยังไม่ดับ
ไม่ต้องพูด มึงก็ไม่มีสิทธิ์จะพูด
เอายังไงปล่อยฉันไปฮะ
ตกลงว่าเธอไม่มีสิ่งของมีค่าใช่ไหม
ก็ฉันไม่มีนะสิทำไม
ก็ดี ถ้าอย่างนั้น ฉันก็จะจับเธอปล้ำทำเมียยังไงนะ
มันจะต้องตัวฉันนะ อย่า มาทำป่าเถื่อน
มีอะไรวะ มีองค์เหรอ
ดูปากเหมือนโจรป่า จะไร้เงาหัวถ้าสร้างปัญหา ถ้ารู้ว่าข้าเป็นใคร
แม่ราชธิดาคนดี
ถูกต้อง
อย่าทำเป็นยีเป็นยวน
อย่ามาแตะนะ
ถ้าขืนเล่นดิน
อย่ามาจับ
มาตีรวน มาพูดกวน อยู่ไกลๆ
น่าจะไม่ค่อยดีคนนี้
อย่ามาแตะต้องตัวฉันนะ
จะฉีกเสื้อผ้า
สกปรก
ข้าให้เป็นผี
เฮ้ยบ้าพูดจาอะไรเนี่ย
ถ้าไม่หยุดยวนงี กวนใจ
อย่านะ
ทำไม
อย่า คือฉันต้องทำมาหากิน ฉันต้องใช้เงินเหมือนกันไง
ช่วยไม่ได้
ทำไม
เงินมันมาติดมือฉันเอง
นี่อีบ้านิสัยไม่ดี
ตัดได้เหรอ
เฮ้ย
เลย
โดนหน้า
วันนี้แกไม่ได้หอมฉันหรอกมันจะเป็นเจ้าฉันไม่ให้แกหอมแน่นอนแกเป็นโจรแกมาแตะต้องตัวฉันนะแต่ไป
อืม อืม ฮะ เคยไหมล่ะ
นี่
ต่อยหน้าวันนี้ต่อย
อย่านะ แกเป็นโจรฉันจะไม่ให้แกแตะต้องตัวฉันแน่นอนฉันบอกเลยนะว่ามันยากมากเลยวันนี้
พูดไปพูดไป
ฉันเป็นเจ้าฉันเป็นนายเธอมาทำกิริยาแบบนี้กับฉันไม่ได้ ฉันบอกแล้วไง ว่าอย่า
เออ
เออเดี๋ยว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 มึงดูดิ
ทำไม
โอ้โหกล้ามเนื้ออ่อนแรงไปแล้ว
โอ๊ยนี่ทำอะไรของแกเนี่ย
เอ้า ก็บอกว่าปล้นสวาทไง
นี่ ฉวยโอกาสจริงๆเลย
อย่าขัดขืนเลย น้องสาว
อย่ามา อย่ามาแตะ
ถ้าไม่อยากเจ็บตัว
โอ๊ย ไม่ให้หรอก ดูสิข้าวของพังหมดแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวทำให้ใหม่
โอ๊ย
ไปจ่ายตังค์เองนะ
ไม่ต้องพูดไอ้โดนิกมึงอะ
เรื่องอะไรวะทำไมมันเหนื่อยจัง
จริงใจไม่ไก่กาเออ
เสียงปรบมือหน่อยจ้า
พูดมาจากใจ พี่รัก จึงบอก
เชื่อได้ไหมเนี่ย
ไม่ว่านอกคงใน
เป็นโกงเหรอฮะวันนี้
ทำไมอ่ะ เหมือนเช่นใครๆน้องจงรับไว้อย่าได้ตัดรอน
ไม่ชิน จริงใจไม่ไก่กา เอิงเอ
อีกข้างหนึ่ง
ยพี่อย่างแง่งอน ส ดสิ่งจริงใจ ไม่เคยรักใคร มาก่อน
หลังสวยมาก
ด้วยความภักดีไม่มีรักซ้อน ไม่มีคำก่อนว่ารักผู้หญิง
เจ้าอย่ากลัวพี่จะมั่วหรือเมา
ชอบมาก
เราอย่าไม่เอาไม่เอาจริงๆปล้นอย่างเดียว
ส่วนตัวน้องรับรองว่าพูดจริง
คนดีนะ
ด้วยเกียรติของหญิงทุกสิ่งสดใส
จริงใจไม่ไกลกาเออ น้องอย่าผลักใส
ถ้ารักจึงบอกว่าชอบไม่ชอบพูดไป
ชอบสิ
อย่าไปเพื่อมาและอย่ามาเพื่อไป ถ้าพี่จริงใจ หนูไม่ไก่กา
เป็นโจรที่จริงใจกันนะบอกเลย
เป็นตอนไหนนะฮะ
อ้าว ก็เป็นโจรปล้นจูบไง
เฮ้ย
ช่วยไม่ได้
อย่านะ อย่ามาจับนะ
จะพาไปเอาตังค์เนี่ยเอาไหม
ไป
แล้วสักครู่นะ
ขอบคุณนะคะ
เจ้าอย่ากลัวพี่จะมั่วหรือเมา เราอย่าไม่เอาไม่เอาจริงจริง
ส่วนตัวน้องรับรองว่าพูดจริงด้วยเกียรติของหญิงทุกสิ่งสดใส
จริงใจไม่ไกลกาเออ น้องอย่าผลักใส
ถ้ารักจงตอบว่าชอบไม่ชอบพูดไป
คุณดีพี
อย่าไปเพื่อมาและอย่ามาเพื่อไป พี่แม้จริงใจ ปล่อยไม่ไก่กา
เจ้าเคยความรักเข้าตาเสน่หา
เสียงมาเสียงมา
ของเธอบาดใจ
เชื่อ
ราตรีนี้คงต้องยาวสักหน่อยต้องรีแลกซ์ร่างกายปลดปล่อยโสดนานแล้วมันเลยดูง้อยง้อยอ่อนใครดีนะก็สปอยปอยปอยใครน่ารักอยากจะขอเสียงหน่อยมามามาเข้ามาจอยต่อยต่อยดมเทินจ้าใหญ่คอยคอยคอยพี่อ่อนมากนะอ่ะอ่อยอ่อยอ่อย
ใจก็คงจะขาดดอนดอนพระรามแรง ตอนปักเข้าหัวใจ ขอเป็นคนพิเศษได้ไหมคืนนี้
เจ้าเคยความรักเข้าตาเสน่หาของเธอบาดใจแค่ยิ้มก็อดไม่ไหวอยากได้คนนี้
เจ้าค่ะเอ้ยความรักชักพาเมื่อไรนะจะเป็นเบบี ขอกันและกันที่สิขออ่อน หน่อย
ใครน่ารักอยากจะขอเสียงหน่อยมามามาเข้ามาจอยต่อยต่อยจ้องเชิงจ้าใหญ่คอยคอยคอยขี้อ่อนมากนะอาอ่อยอ่อยอ่อย
ใจก็คงจะขาดตอนตอนถ้าแรงตอนปักเข้าหัวใจ ขอเป็นคนพิเศษได้ไหมคืนนี้
เจ้าข้าความรักเข้าตาเสน่หาของเธอบาดใจแค่ยิ้มก็อดไม่ไหวอยากได้คนนี้
เจ้าค่ะเอ้ยความรักชักพาเมื่อไรนะจะเป็นเบบี ขอกันและกันคิดสิขออ่อน หน่อย
เป็นคนธรรมดาที่อาจจะมีแต่ข้างกายแต่ฉันงานลงเลยได้รักว่าเคยที่ได้เจอแค่สัมผัสแป๊บเดียวแทบเอาไปฟื้นละเมอเธอทำให้ฉันเพลอต้องเป็นแฟนเธอแล้วล่ะ
อย่ามาจับนะ
ทำไมเล่า เล่นตัวจังเลยนะ
อย่านะ ถ้าเป็นเจ้านะ
จะคลายความรักเข้าตาเสน่หาของเธอบาดใจแค่ยิ้มก็อดไม่ไหว อยากได้คนนี้
เจ้าค่ะเอ้ยความรักชักพาเมื่อไรนะจะเป็นเบบี ขอกันและกันคิดสิขออ่อน หน่อย
ขอบคุณเจ้าของรางวัลและเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับ
ดีแล้วล่ะยอมพี่แบบนี้แหละถูกต้องแล้วล่ะจ้ะน้องสาว
จะบ้าหรือไงมันจะไม่ยอมแกนี่นะ ช่วยด้วย
หยุดนี้นะจะหนีไปไหนนะไม่จับไว้หรอก เธอรอฉันก่อน กลับมานี่ก่อน